สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิชียู Channel นะคะ กับรายการ Voice Book by พิชีมาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันนะคะ ก็กลับมาฟังเรื่องราวและแง่มุมดีๆกันต่อนะคะใน นิทานสีขาว เรื่อง บาบูผู้ทรงความยุติธรรม กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้วณดินแดนอันไกลโพ้น มีเมืองเมืองหนึ่ง สร้างขึ้นอย่างวิจิตรงดงาม ที่เมืองเมืองนี้มีพระราชาพระนามว่าบาบูเป็นผู้ปกครอง พระราชาบาบูทรงเป็นพระราชาที่ประชาชนรักมาก เพราะพระองค์ทรงยึดเอาความยุติธรรมมาเป็นที่ตั้งในการปกครอง ถึงขนาดให้แขวนกระดิ่งทองคำเสียงก้องกังวานไว้หน้าพระราชวัง เมื่อใดที่ชาวบ้านมีความเดือดร้อนหรือได้รับความอยุติธรรมใดๆ ก็ให้มาสั่นกระดิ่งทอง และพระองค์จะเสด็จออกมารับฟังและช่วยแก้ปัญหาต่างๆ มาในระยะหลังๆ ปรากฏภาวะแห้งแล้ง ขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ในเมือง ประชาชนปลูกข้าวไม่ได้ พืชผลต่างๆก็ล้มตายไปตามๆกัน ทุกๆวันจึงมีแต่ประชาชนมาสั่นกระดิ่งทองคำ เพื่อขอความช่วยเหลือจากพระราชาบาบู ช่วงแรกๆ พระราชาบาบูก็ได้มีราชโองการเบิกข้าวสารและก็พืชผลที่เก็บไว้ในคลัง ออกมาแจกจ่ายให้ชาวบ้าน เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน แต่เมื่อต้องแจกเช่นนี้ไปทุกวัน ข้าวสารและก็พืชผลต่างๆที่เคยมีอยู่เต็มคลังก็เริ่มร่อยหลอ ไม่พอแก่การแจกจ่าย ทำให้ทรงกลุ้มพระทัยเป็นอย่างมาก ในที่สุดก็ทรงตัดสินใจส่งพระราชสารไปกับนกพิราบถึงเจ้าชายบาเบพระโอรส ซึ่งทรงกำลังศึกษาวิชาการปกครองอยู่ในป่ากับพระอาจารย์ ใจความในพระราชสารนั้นมีอยู่ว่าให้พระราชาบาเบทรงละทิ้งการศึกษาไว้ชั่วครู่ แล้วก็กลับมาช่วยแก้ปัญหาของประชาชน โดยท้ายจดหมายได้ทรงกล่าวเน้นย้ำว่า เมื่อประชาชนมอบความไว้วางใจให้เราเป็นพระราชาของเขา ก็ถือเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องทำให้พวกเขาอยู่กันอย่างเป็นสุขที่สุด หากไม่มีประชาชนก็ไม่มีพระราชา จำคำพ่อไว้นะลูก พ่อและประชาชนของเราจะรอวันที่ลูกกลับมา ด้วยรัก พ่อของลูก เจ้าชายบาเบ เมื่อได้รับพระราชสารจากพระบิดาก็ไม่รอช้า ส่งเข้าพบกับพระอาจารย์เพื่อขอลากลับบ้านเมืองทันที แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าชายบาเบก็อดที่จะโอดครวญแก่พระอาจารย์ด้วยความเสียดายไม่ได้ ในเรื่องที่ตนนั้นไม่อาจอยู่ศึกษาจนจบหลักสูตร ดังเช่นเจ้าชายจากเมืองอื่นๆ พระอาจารย์ได้ยินดังนั้นจึงกล่าวว่า ความรู้ไม่ได้มีอยู่ที่นี่ทีเดียวดอกบาเบ ครูสอนการปกครองที่ดีที่สุดไม่ใช่ข้า แต่คือประชาชนของเจ้าเอง เจ้าชายบาเบเห็นจริงดังคำของพระอาจารย์ จึงรีบกราบลาและก็ทรงม้าคู่บารมีเสด็จกลับบ้านเมืองในทันที เจ้าชายบาเบทรงม้าติดต่อกันถึงสามวันสามคืนโดยไม่ยอมหยุดพัก เนื่องด้วยเห็นว่าความเดือดร้อนที่กำลังเกิดแก่ประชาชนนั้นรอช้าไม่ได้ และแล้วในวันที่สี่ ขณะที่เจ้าชายบาเบและม้ารู้สึกเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น มีลูกวัวตัวน้อยเดินออกมาจากพงหญ้าทึบข้างทางเพื่อเล็มหญ้าอ่อนตรงทางที่เจ้าชายบาเบเสด็จผ่าน ด้วยความเหน็ดเหนื่อยผสมอาการสลึมสลือเพราะไม่ได้หลับนอนมาหลายวัน ทำให้เจ้าชายบาเบบังคับม้าให้หลบลูกวัวไม่ทัน เป็นเหตุให้ม้าเหยียบลูกวัวนั้นถึงแต่ความตาย เจ้าชายบาเบทรงตกพระทัยตื่นจากอาการสลึมสลือนั้นรีบเหลียวกลับไปมองพร้อมกับอุทานว่า หยุดก่อนเจ้าม้าเอ๋ย เห็นทีว่าข้าคงจะเหยียบเด็กคนใดคนหนึ่งเข้าแล้ว เจ้าชายบาเบจ้องมองไปยังร่างที่พระองค์คิดว่าเป็นเด็ก แต่แล้วก็เห็นเป็นเพียงวัวน้อยตัวหนึ่ง นอนแน่นิ่งสิ้นลมหายใจอยู่เท่านั้น โธ่เอ๋ยที่แท้ก็แค่ลูกวัว เจ้าชายบาเบเอ่ยอย่างโล่งใจ แล้วรีบควบม้าส่งต่อไป จนกระทั่งถึงบ้านเมืองและได้เข้าเฝ้าพระราชาบาบู พระราชาบาบูนั้นเมื่อได้เห็นหน้าพระโอรสก็รู้สึกดีพระทัยเหลือจะกล่าว ส่วนข้าราชบริพารต่างๆก็พากันโห่ร้องแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ในระหว่างที่ความยินดีปรีดากำลังบังเกิดอยู่นั้น จู่ๆเสียงกระดิ่งทองคำก็ดังก้องกังวานขึ้น พระราชาบาบูจึงรีบละจากพระโอรสออกไปรับเรื่องเดือดร้อนจากชาวบ้านทันที แต่เมื่อเห็นผู้สั่นกระดิ่ง พระราชาบาบูก็ทรงรู้สึกแปลกพระทัยยิ่งนัก เพราะผู้สั่นกระดิ่งในครั้งนี้ก็คือแม่วัวสาวที่มีน้ำตาไหลอาบแก้มและร้องครวญครางอย่างน่าเวทนา มีใครในที่นี้รู้บ้างว่าเหตุใดแม่วัวตัวนั้นจึงมาสั่นกระดิ่งทองคำร้องเรียกเรา พระราชาบาบูตรัสถามข้าราชบริพารแต่ก็ไม่มีใครทราบจึงทรงมีพระราชโองการออกไปว่า เราเชื่อว่าต้องมีเรื่องทุกข์ใจอย่างแสนสาหัส เกิดแก่แม่วัวตัวนี้แน่ จงไปสืบความจากชาวบ้านและผู้เห็นเหตุการณ์ถึงเรื่องราวเลวร้ายที่เกิดขึ้นแก่แม่วัว แล้วนำความนั้นมาบอกเราเดี๋ยวนี้ เหล่าทหารรีบรุดออกจากวังไปสอบถามชาวบ้าน แล้วก็รีบกลับมากราบทูลให้พระราชาบาบูทรงทราบ เมื่อทรงรับทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้วจึงรับสั่งให้เจ้าชายบาเบเข้าเฝ้า และตรัสถามเจ้าชายว่า ลูกพ่อ พ่อรู้เรื่องที่ลูกได้ฆ่าชีวิตลูกวัวแล้ว ใหญ่เจ้าจึงทำเช่นนั้นเล่า กราบทูลเสด็จพ่อด้วยความรีบร้อนเดินทางกลับบ้านเมืองทำให้ลูกขาดสติในการบังคับม้า ม้าของลูกจึงพลาดไปเหยียบลูกวัวจนถึงแก่ชีวิตพระเจ้าค่ะ เจ้าชายบาเบตอบ เมื่อเจ้า ทำให้ชีวิตลูกวัวน้อยหลุดลอยไปแล้ว เจ้าแสดงความรับผิดชอบอย่างไรบ้างเล่าลูกรัก พระราชาบาบูตรัสถามอีก ลูกมิได้ทำสิ่งใดเลยด้วยเห็นว่านั่นเป็นเพียงแค่ลูกวัวตัวหนึ่งเท่านั้น เมื่อทรงได้ฟังคำตอบเช่นนั้นพระราชาบาบูถึงกับทรงทรุดตัวลงบนพระที่นั่ง เจ้าชายบาเบเห็นดังนั้นก็ตกพระทัยเนื่องจากไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ตนทำลงไปนั้นเป็นเรื่องร้ายแรงอย่างไร ลูกทำอะไรผิดอย่างนั้นหรือเสด็จพ่อ เจ้าชายบาเบตรัสถามด้วยความกังวลใจ เจ้า เจ้าเป็นถึงลูกพระราชา ใหญ่ดูแคลนคุณค่าของชีวิตเช่นนั้น แม้นั่นจะเป็นลูกวัวแต่ลูกวัวก็มีชีวิต มีเลือดเนื้อ มีความเจ็บปวดเช่นเดียวกับเจ้า ลองหันไปดูสิลูกรัก หากชีวิตของลูกวัวน้อยไม่มีค่าดังเช่นที่เจ้าว่า เหตุใดจึงทำให้แม่วัวโศกเศร้าถึงขนาดต้องมาร้องทุกข์กับพ่อ ลูกรัก หากเจ้ามองไม่เห็นความสำคัญของสิ่งเล็กน้อยในวันนี้ แล้วในวันหน้า เจ้าจะปกครองประเทศด้วยใจที่เป็นธรรมได้อย่างไร ต่อไปเจ้าคงต้องละทิ้งหน้าที่ ละทิ้งความเป็นธรรม ละทิ้งสิ่งที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งละทิ้งประชาชนและสูญสิ้นประเทศ ลูกรักของพ่อ พ่อไม่ยอมให้พระราชาเช่นนั้น มาปกครองประชาชนของพ่อเป็นแน่ และความผิดของเจ้า สมควรได้รับการชำระโทษอย่างเป็นธรรมแก่ผู้เสียหาย เมื่อตรัสจบ พระราชาบาบูก็ทรงตัดสินพระทัยที่จะลงโทษพระโอรส โดยวิธีเดียวกับที่เจ้าชายได้ทำกับลูกวัวน้อย สร้างความตกตะลึงให้แก่ทหารและข้าราชบริพารในที่แห่งนั้นเป็นอย่างมาก ต่างทัดทานให้พระราชาบาบูทรงตัดสินพระทัยใหม่ โดยเห็นว่าการลงโทษเช่นนี้ร้ายแรงเกินไปสำหรับความผิดของเจ้าชายที่ฆ่าลูกวัวตัวหนึ่ง วัวหนึ่งตัวก็คือหนึ่งชีวิต เมื่อหนึ่งชีวิตสูญสิ้นในแผ่นดินของเราอย่างไม่เป็นธรรม ตัวเราซึ่งเป็นพระราชาก็ต้องเรียกร้องความยุติธรรมนั้นคืนมาให้ เจ้าชายไม่คิดว่าหนึ่งชีวิตน้อยๆของลูกวัวสำคัญ ฉะนั้นเราจะทำให้เจ้าชายรู้ซึ้งถึงความเจ็บปวดก่อนสิ้นชีวิต เพื่อที่เขาจะได้เข้าใจคุณค่าของชีวิตมากขึ้น และเราผู้เป็นพ่อของลูกชาย ผู้กระทำความผิด ก็สมควรได้รับโทษแห่งความสูญเสีย ดังเช่นที่แม่วัวกำลังได้รับอยู่ขณะนี้ ตัวเราจะเป็นผู้ฆ่าชีวิตลูกของเราเอง ท่ามกลางเสียงคัดค้านจากเหล่าเสนาอำมาตย์ แต่เจ้าชายบาเบกลับยอมรับโทษจากพระราชบิดาด้วยจิตใจที่สำนึกผิด ทรงเดินไปยังหน้าพระราชวังและล้มตัวลงนอนทอดกายบนพื้นดินที่ร้อนระอุ เพื่อรอการลงพระราชอาญาจากพระบิดา ลูกพร้อมรับโทษจากเสด็จพ่อแล้ว ขอให้ลงโทษลูกให้สมกับความผิดด้วยเถิด เจ้าชายตรัสด้วยน้ำเสียงกล้าแข็ง พระราชาบาบูมองพระโอรสและรู้สึกประหนึ่งพระทัยจะแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ก็ต้องแข็งใจทรงม้าพระที่นั่งเพื่อลงโทษเจ้าชายด้วยพระองค์เอง ตามที่ได้ลั่นวาจาไว้ พระราชาบาบูทรงม้าและก็ควบตรงไปยังร่างของเจ้าชายที่นอนรอรับโทษอย่างสงบ ม้าพระที่นั่งเหยียบร่างของเจ้าชายอย่างแรงจนพระโลหิตทะลักออกมาจากพระโอษฐ์และพระนาสิก และทำให้เจ้าชายสิ้นพระชนม์ในทันที ท่ามกลางความตกใจและเสียงร่ำไห้ พระราชาบาบูทรงลงจากม้าอย่างคนไร้สิ้นวิญญาณ และทรุดกายลงไปนั่งบนพื้นดินข้างๆร่างที่ไร้วิญญาณของพระโอรส น้ำพระเนตรไหลอาบเต็มพระพักตร์ ทันใดนั้นเองก็มีแสงสว่างวาบขึ้นที่ร่างของแม่วัวที่มาร้องทุกข์ หลังสิ้นแสงนั้นร่างของแม่วัวก็หายไปปรากฏเป็นร่างของพระฤาษีเฒ่าที่น่าเลื่อมใสขึ้นมาทันที อย่าทุกข์ใจไปเลยองค์ราชา คุณธรรมที่มั่นคงของท่าน ได้ประจักษ์แก่สามโลกแล้ว เราจะชุบชีวิตโอรสของท่าน ผู้ซึ่งเป็นศิษย์ของเราเช่นกัน ให้กลับคืนมาณบัดนี้ กล่าวจบ พระฤาษีก็วาดไม้เท้าขึ้นกลางอากาศแล้วชี้ไปยังร่างไร้วิญญาณของเจ้าชายบาเบ แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น พระโลหิตที่ทะลักออกมาทั้งหมดหายไป เจ้าชายบาเบรู้สึกพระองค์ลุกขึ้นมามีลมหายใจอีกครั้งหนึ่ง สร้างความยินดีให้แก่ทุกๆคนในที่นั้นโดยเฉพาะพระราชาบาบูเป็นอย่างมาก พระอาจารย์ เจ้าชายบาเบร้องอุทานเมื่อเห็นพระฤาษี พระอาจารย์มาช่วยศิษย์หรือพระเจ้าค่ะ เปล่าเลยบาเบ พระฤาษีตอบ ความยุติธรรมอันเป็นคุณสมบัติที่สำคัญยิ่งของพระราชา แห่งพระบิดาของเจ้าทหากที่ช่วยเจ้าไว้ ลูกวัวตัวนั้นเป็นแค่ร่างเสกจากข้า เพื่อทดสอบคุณธรรมในพระบิดาของเจ้า ซึ่งได้แสดงให้เห็นแล้วว่า พระราชาบาบูผู้นี้ ทรงมีความยุติธรรมเป็นนิน่าสรรเสริญยิ่ง บาเบศิษย์ข้า เจ้าไม่ต้องกลับไปศึกษาวิชาการปกครองจากข้าอีกดอก ในเมื่อพระบิดาของเจ้าเอง คือพระอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่มากอยู่แล้ว จงศึกษาคุณธรรม จากพระราชาผู้นี้ แล้วเจ้าจะเป็นพระราชาผู้ปกครองใจประชาชนได้ ในเวลาไม่นาน พูดจบ พระฤาษีก็ให้พรแก่พระราชาบาบูว่า ด้วยความยุติธรรมอันโดดเด่นของท่าน ข้าขออวยพรให้บ้านเมืองท่าน พ้นจากภัยแห้งแล้งเสียเดี๋ยวนี้ ฉับพลันนั้นก็มีฝนตกลงมาจากฟากฟ้า และขอให้บ้านเมืองของท่าน อุดมสมบูรณ์ด้วยข้าวปลาอาหาร ประชาชนอยู่กันอย่างเป็นสุข และเทิดทูนพระราชาผู้ทรงไว้ ซึ่งความยุติธรรมเป็นที่ตั้งดังเช่นท่านตลอดไป สิ้นคำให้พรสุดท้าย พระฤาษีก็หายตัวไป เสียงโห่ร้องของชาวบ้านดังก้องไปทั่วทั้งเมือง เจ้าชายบาเบทรงสวมกอดกับพระราชาบาบู และส่งให้คำมั่นสัญญาว่าจะเป็นพระราชาผู้ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมดังเช่นพระบิดาให้จงได้ เธอทั้งหลาย หลายคนอาจคิดว่าการลงโทษเจ้าชายของพระราชานั้นดูเหมือนจะรุนแรงเกินความผิดไปสักหน่อย บางคนก็ว่าพระราชานี่ช่างใจร้ายนัก ฆ่าได้แม้กระทั่งลูกของตนเอง แต่เธอจ๋า ความยุติธรรมนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นยากมากในโลกใบนี้ และนับวันก็จะยิ่งลดน้อยถอยลงด้วย บางเวลาเมื่อเธอต้องการความยุติธรรม เธอก็จะไม่พบกับความยุติธรรมใดๆเลย นั่นเป็นเพราะความยุติธรรมนั้นมีน้อย ดังนั้นบางครั้งเราจึงจำเป็นต้องสร้างแม่บทของความยุติธรรมขึ้นด้วยตัวเอง เพื่อให้แม่บทแห่งความยุติธรรมนี้กลายเป็นบรรทัดฐานให้คนอื่นๆได้ถือเป็นแบบอย่าง และนำไปปฏิบัติด้วย พระราชาอาจจะดูใจร้ายไปสักหน่อย แต่พระองค์ก็ทรงทำเพื่อส่วนรวม ทรงเป็นพระราชาที่ให้ความรัก ความเมตตาต่อทุกคนเหมือนกันหมด ไม่แบ่งแยก ไม่ลำเอียง ลองคิดดูสิว่า ถ้ามีผู้นำหรือคนอย่างพระราชาบาบูอยู่มากๆ สังคมของเราทุกวันนี้จะมีความสุขมากมายขนาดไหน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ แวะไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ที่ Facebook backslash Peachii book ค่ะ P E A C H I I B O O K และพบกันใหม่กับนิทานสีขาวเรื่องหน้า สวัสดีค่ะ